สวัสดีครับพวกเราทีมงาน
สวัสดีครับ
Thaimobilecenter.com
ใช่แล้ววันนี้
วันนี้จะมาจับฉลากกิจกรรม
จับฉลากใช่ไหม
เล่นง่ายแจกจริงชิงมือถือ Sony Ericsson
น่าคือแบบว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบมีคนให้ความสนใจเยอะมาก
ประจำเดือนมกราคม นี่เรามีฉลากมาให้ดูกันเลย
ใช่คือแต่ละคนเนี่ยก็จะยิ่งคะแนนเยอะ
ใช่
ชื่อก็จะอยู่ในนี้เยอะ
สมมติมี 10คะแนนก็จะมี10 ชื่อ
ใช่ไหม 10 ชื่อใช่ จะเห็นว่าเป็นตารางอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาตารางเนี้ยมาตัด
ครับผม
ซึ่งใครชื่อเยอะก็มีโอกาสลุ้นเยอะ
มีสิทธิ์ลุ้นเยอะใช่
ใช่
นี่อย่างตัวอย่างนี้ก่อน
นี่
นี่มีคุณ A66
L6
มีอยู่5 คะแนน
มีอยู่ 5ชื่อมันจะเห็น
ก็จะมีฉลาก5ใบ
ใช่
ครับผม
แล้วมีบางคนมีเยอะมากเลยนะ
เนี่ยอย่างคนนี้ปุ๊บเนี่ยสมมติ อสุระ
อสุระ
มี20ชื่อ เยอะมาก
โอกาสนี่ก็เยอะ
เยอะมากเราหมั่นไส้เราตัดออกเหลือ 5 คะแนนพอ
ตัดออก อ้าวเขาจะดูอยู่ไหมเนี่ย
จริงครับเราเล่นไม่ตัด
ไม่ตัดชื่อยังอยู่ เดี๋ยวเราจะนับให้ดูด้วย
ใช่เดี๋ยวเรามีจับฉลากให้ดูด้วย
เดี๋ยวเราจะจับ
ใครได้ 20คะแนนเราก็ให้20คะแนนเลย 20 ใบ
ใช่ 20 คะแนน 20ชื่อเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมือถือ
ใช่
Sony Ericsson
เราไปดูวิธีการจับฉลากดีกว่า
แน่นอนทำไมเสียงต้องเซ็กซี่ด้วย
เราก็ได้ลุ้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
มีของคุณไหมเนี่ยในนี้
ผมเล่นไว้
กี่ชื่อ
ไม่มีสักชื่อ
ไม่มีสักชื่อไป
ตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปจับกันครับไปครับ
ครับผม
ตัดกันจัดจัด
ครับผมเรามาตัดนี่มีแต่ละคนบาบูบาบู
นี่ครับบู
คุณบาบูคุณอติวัฒน์นี่
อาจิวุธอาวุธ
อาวุธ
ไม่รู้สักชื่อเดี๋ยวนี่มันพยเยอะ
เราเอามันเพเยอะอยู่เพเยอะอยู่
ไม่เอาทิ้ง
แผ่นนี้ไม่เอาอยากทิ้งไป ครับใบนั้นทิ้งไปแล้วครับผม
ชื่อใครวะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณขยำผมเปล่า
ไม่ เป็นไร
โอเคงั้นเรามาตัดให้ดูกัน
จัดกัน
ว่าเนี่ยเพื่อนๆเลยเราจะได้จับฉลากเพื่อนๆจริงๆอะไรอย่างนี้
ใช่ คัตเตอร์เราคมมาก
เราตัดเฉพาะใบแรกก่อน
ใช่ตัดให้ดู
เฉพาะใบแรกก่อน
แรงๆนี่แต่ละคนนี่ชื่อนี่มีลุ้นกันเลยนะ
ป๊าบ ครับผมมีลุ้นทั้งนั้น
ขาดไหมอันนี้ขาดไหม
เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนครับ
ขาดไหม
เอ้าเอาใบล่างขาดด้วยครับ
อ๋อ เอาข้างหลังขาดไม่เอา
ล่างขาดไม่เอาทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
ทิ้ง
เฉพาะใบแรก
ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ต่อ
โอเคโอเค
ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีครับอ๋อ
ไม่อันนี้ของปลอมนี่ของปลอมเนี่ยตกใจ
ของปลอมครับไม่มีครับโอเค
นี่ของจริงอยู่นี่
ของจริงอยู่นี่ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังตัดไม่เสร็จเดี๋ยวเราตัดให้ดูกัน
ครับผมเรา
เท่านี้ก่อน
มาตัดให้เพื่อนๆดูกันว่าเราเนี่ยไม่ได้ขี้โกงนะ
ตัดจริงแจกจริงชื่อทุกคนอยู่ครบแน่นอน
ชื่อทุกคนอยู่ครบ
ใช่
อีกสองใบเมื่อกี้ก็ชื่ออยู่อย่างนั้นเราก็ทิ้งไปเลย
สองคนนั้นเขาชื่อใครเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไร
ไม่มี
ไม่มีโอเคเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวเราไปจับให้ดู
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันช่วงจับฉลากดีกว่าครับผม
จับเดี๋ยวไปจับเลยครับ
นี่หลังจากใช้เวลาตัดกันเป็นเวลานาน
4 ปีครึ่ง
ไม่ใช่ครับประมาณหลายชั่วโมง
เยอะมากเลย
ตอนนี้ก็มาถึง5คนสุดท้ายแล้วครับ5คนสุดท้าย
ตัดให้เห็นแบบว่า
ได้แก่คุณ Enjoy Angel นั่นโน่นนี่อนุสรณ์21 5คนสุดท้ายเราไม่เอาครับ
ไม่เอาทิ้ง
ไม่เอา
เอาตั
นี่เราตัดให้ดูเลย5คนสุดท้ายตืด
ด นี่
ตืด ขาด
นิ้ว
นิ้วขาด นี
นี่
่
ก็จะได้มาประมาณนี้เยอะมาก
ครับผม
เดี๋ยวเราจะทำการจับ
เดี๋ยวเราทำพิธี
โยนทิ้งไปเลย
โกยขึ้นมาจับ
อ๋อโยนเต็มเลยนะ
นะครับวันนี้หยิบจับแต่ในนี้แหละครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวจับกันให้ดูว่าใครจะได้
เพื่อนๆคนไหนก็ติดตามกันด้วย
ช่วงเวลาสำคัญเลยตอนนี้
ครับผมเรามาจับฉลากผู้เข้ารอบ5คนสุดท้าย
อันนี้เป็นรางวัลที่ 2 ได้รับอะไรครับ
ครับผม Sony Ericsson Zylo ครับ
นี่เห็นชื่อตัวเองแวบๆเปล่าเราเขย่าก่อนเดี๋ยวเราเขย่ากันก่อน
เดี๋ยวเรา หาสมาคมอะไรกันอย่างนี้
เขย่าเดี๋ยวไม่รู้
นี่กึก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 เลย
นะเอามาจับกัน
มา
นี่ไม่เห็นไม่เห็น
ปึ๊บ
กันจัดจะกันจัดจะ
คนแรกนะครับ คนแรกชื่อคุณ
ใครครับ
อะไรครับ
คุณทวดครับ
คุณทวดอะไรครับ
คุณทวดครับ
อ๋อคุณทวดชื่อคุณทวดครับ
คุณทวดนี่คุณทวดได้รับไปแล้ว
นี่ คงอายุประมาณ80กว่าปี
น่าจะประมาณนั้น
ครับผม
ครับ
คนแรกเราเก็บไว้
เก็บไว้ครับคนต่อไปครับคนต่อไป
ครับผม คนที่สอง ปึ๊บ
นี่ใครครับ
คุณอะไรครับเนี่ย
คุณ
น้อยปาลี
น้อยปลิ
น้อยปาลี
ไม่เล่นแหละครับ แน่
นี
แน่เป็นไงชัดไหม
่ ครับผมมาจากคนที่3กัน
คนที่สาม
ปึ๊บ
เอาอ่านง่ายๆหน่อยครับ
แล้วแต่ดวงใครจะได้นะ
ไอดีน024ครับ
ไอดีน024ครับ
เต็มเลยกี่คนแล้วครับตอนนี้
3คนแล้วครับ
อีกสองครับอีกสอง
อีก 2คน
อีกสองครับ
ปึ๊บ
นั่นแหละลงลึกๆก็ได้นะใครเนี่ยคนนี้ใคร
คุณอะไรครับเนี่ย
นี่ใครครับ
อ่านว่าอะไรครับ
นิ้วบังครับนิ้วบัง
อ่านว่าอะไรครับ
จะไววิทย์
จะไววิทย์ครับ
ชัวร์ครับชัวร์ครับ
จะไววิทย์ครับคุณจะไววิทย์
จะไววิทย์ ใช่เปล่าไม่รู้
นี่
ครับคุณจะไววิทย์ครับ
ครับผมคนสุดท้าย
สุดท้ายเลย
นี่เราโกยด้วย
นี่
นี่
ลึกๆลึกๆมาแล้วครับกลับหัว
ปึ๊บ กลับหัวแล้วครับ โอเคปึ๊บนี่คุณอะไรครับ
นี่ คุณ ซักด่วนครับ user แต่ละคน
สักด่วน
โอ้แต่ละคนนะครับ
user อ่านยากมากๆครับ
ครับซักด่วน
ครับผมโอเคผ่านไปแล้วรางวัลที่2
ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว
5คนสุดท้าย
ใช่เป็นใครบ้างครับ
อยู่ในมือผมแล้วเนี่ย
น่า
ครับผมเอาคนแรกลงไปก่อนเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ภาพไม่ต้องตัดก็ได้พี่โอเค ในที่สุดมาแล้ว5คนสุดท้าย
เราก็ได้ผู้โชคดี 5คนสุดท้ายครับผม
ใช่เป็นใครบ้าง
นี่มีคุณทวดเราใส่กอง
เราเอาคุณทวดใส่เลย
คุณน้อยปรี
น้อยปลี
นี่คุณไอดีน 024คุณใจวิวัฒน์
ครับ ครับ
ศักดานี่
เยี่ยมครบ 5คนแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับกันว่าใครจะได้รางวัล
ครับผม นี่ Sony Ericsson Zylo เป็นรางวัลที่ 2 ครับผม
อะไรนะ แน่นอน เราเขย่าก่อน แล้วจับอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เขย่ากันบนๆเลย
นี่ขยับกันบนๆเลย
นี่อ้าวจับมา
จับเลยครับผู้โชคดีหาไม่เจอครับ
จะได้รับอะไร เจอไหมครับ
เอาเจอแล้วเจอแล้วได้แล้ว
นะเยอะ
นี่ช้าช้าช้า ผู้ที่รับรางวัลที่ 2 Sony Ericsson Zylo แทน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 
ใครครับ ใครครับ
คุณไอดีน024 ครับ
โอ้โห ตบมือตบมือโอ้โหตบมือกันสนั่น
มือไหนตบล่ะครับ
ลั่นทุ่งเลยโอ้โหสุดยอด
โอ้โหสุดยอดมาก
น่ามาเยี่ยมมากเลย
นี่
ครับ คนดู
ก็รางวัลที่ได้เราก็หารกับทีมงานคนละครึ่งครับผม
ครับเราก็จ่ายภาษีอีก700,000
ครับผม
อ๋อไม่มีเดี๋ยว เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะติดต่อคุณไอดีน024ไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปที่รางวัลต่อไป
นี่เจอกันรางวัลต่อไปครับ
รางวัลใหญ่แล้วตอนนี้
ครับผมเป็นรางวัลที่1
ใช่ จะได้รับอะไรนะครับ
อ้าวคุณบอกเลยครับ
Sony Ericsson Xperia X10 mini
Sony Ericsson Xperia X10 mini
ครับผม
ครับผมเราจับผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายเพื่อไปชิงรางวัลอีกเหมือนเมื่อกี้
จับกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิม ต้องเขย่าเหมือนเมื่อกี้
เขย่าด้วย เบาๆครับเบาๆ เบาๆครับ โอเคพอแล้วครับ
ครับเขาจ้างมาเขย่า
อ๋อสูงๆครับสูงเดี๋ยวหาว่าเรางนงี้
ครับ
คนแรก
ใครครับ
นี่คุณอะไรครับเนี่ย
ใครครับ
คุณอ่านอยู่แล้วครับ
รัชชรีราครับ
ให้ดูที่กล้องดีกว่า
ครับ
ไอดีตั้งยากมากๆนี่คนนี้เลย
เรียนมา8 ปีเลย นี่คนนี้เลย
วรัชริยะละกันครับผม
ใช่รัชรีราครับคนต่อไปครับคนต่อไป
โอเคคนแรกเข้าไปแล้วคนที่สองปึ๊บ ติดไหมติดไหม
ติดมาแล้วครับ
คุณลูม
รูมอะไรครับ
888
รูม888ครับ
SCE ครับ
นั่น
นี่คนที่สองผู้โชคดี
ใช่แล้ว ยังก็ถือว่าโชคดีที่ติดมือเรามาเดี๋ยวเราจะลุ้นอีกรอบหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับ
นี่มาคนที่สามปึ๊บ อุ้ยติดมาหลายคนมากเลยรอคนเดียว
เอาคนเดียวก่อนครับ
คนเดียวครับนี่
ใครครับคนนี้
คุณอะไรครับเนี่ย คุณสนทรสุนทร
คนสุนทร
สุนทร
ตอนนี้ก็กี่คนแล้วครับ3คนแล้ว2 คนเท่านั้น
สามคนแล้วเหลือสองคนเท่านั้น
ที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ
Sony Ericsson Xperia X8
Sony Ericsson yes
อันนี้ครับ วรรณโส
วรรณโส
นี่คุณวรรณโส
น่าจะเป็นคนยโสธร
ครับผม
ครับ
มันเป็นคนยโสด้วย
ใช่หญิงแล้วอันนั้นหญิง
ไม่ใช่ครับ นี่สุดท้ายนี่
นี่ ใครครับ
อ่านว่าอะไรเนี่ยแม็กพาย
แม็กพาย แม็กพายเปล่า
แม็กพายนะ
ชัว ได้ครบแล้ว5 คนที่เหลือเราทำอะไรกับกล่องนี้ต่อครับ
ครับ เดี๋ยวเราค่อยบอกดีกว่าครับ
เราเก็บไว้ก่อนยังใช้ได้อยู่กล่องนี้
ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคุณผู้
ว่า5 คนเมื่อกี้
ใครจะได้รางวัลไป
จะเป็นใคร กับ Sony Ericsson Xperia X10 mini
เอ็กซ์ พี ครับผม
ครับ รางวัลที่1เลยทีนี้
ครับผมนี่
5ท่าน
ผู้เข้ารอบทั้ง5คนอยู่ในกำมือของผมเรียบร้อยแล้วกล่องไม่มีอะไร
นี่กล่องดูกล่องด้วยกล่องไม่มีอะไรในมือก็ไม่มีอะไรไป
มีครับมีผู้โชคดีครับ
มีผู้โชคดี5ท่านที่กำลังจะรอลุ้นรับครับผมเรามาใส่ชื่อทีละคนเลยดีกว่า
ครับผม คุณคนแรกเลยคุณลูม 88 SCE
ลุมแปะ ครับ
คุณวรรณโส
วานาโซ
นี่คุณแม็กพาย
แม็กพาย
คุณสุนทร
สุนทร
คุณสุริยะ
เราจะรีระ
ครับผม
ครับเราจะเขย่ากันให้เห็น
ครับผม
เขย่ากันอย่างนี้เลย
นี่ครับค่อยเบาๆพอ
เบาๆพอเขย่าหน้ากล้องด้ว่ยปึ๊บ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 
นี ขยับตรงไหนนะครับ
เราจะให้ดูกันตรงนี้เลย
ครับผมมาจับแล้วนะครับ
จับกันจะ
จับแล้วนะครับ
จับเลยเหรอจะดีเหรอ
จับเลยครับ จับดีครับ
จับดีครับ
อยู่ไหนเอ่ย
เอาหาครับหาเดี๋ยว
ได้แล้วครับ ได้ผู้โชคดีแล้ว
ช้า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  อันน่ะน่ะ
อ้าวหันหลังให้ผมอีก
แอบดู เอาแอบดูแอบดูใครครับ
โอ้ยเจอแล้วครับ
อย่าเปลี่ยนสิครับ
เนี่ยผมหันเข้าหาตัว
อ๋อหันเข้าหาตัวผู้โชคดี
นี่ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล Sony Ericsson Xperia X10 mini ได้แก่ แทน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 
จะดี
คุณวรรณโสครั
วันนั้นโตแล้วตบมือครับตบมือโอ้โห
บโอ้ ยสุดยอดมากๆคุณเป็นผู้โชคดี
ได้รับรางวัลกัน จริงๆได้กันเต็มๆใช่
ครับผม คุณได้แต่ปอกโทรศัพท์เราจะเก็บไว้ครับผม
ใช่ครับเราจะปอก เขาจะลุ้นทำไมให้เหนื่อย
คุณวรรณโสผู้โชคดีมากๆนะครับทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
แหมว่าสุดยอดเลย คนที่เหลือก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเราจะเอากระดาษไปบริจาค
ครับผม double A
เดปเปิลเอ
ไม่ใช่ครับ
จากต้นไม้
โอเค
โอเคครับ
ครับผม นี่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการลุ้นโชค
นะ คือคนให้ความสนใจเล่นกิจกรรมมาเยอะมากจน
ครับผม
นะต้องแบบ
ท่วมท้นมากๆให้การตอบรับ
ใช่ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามแล้วก็ร่วมกิจกรรมเราอย่างดีเสมอมา
ใช่ครับ ใช่แต่ต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆที่แบบยังโชคไม่ดีอยู่ที่ไม่ได้ขึ้นมา
ใช่ คราวหน้าร่วมสนุกกันใหม่
ใช่นี่เลยร่วมสนุกกันใหม่
ใช่เรายังจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทุก
ใช่ครับผม
ตลอดต่อไปต้องติดตามใช่ติดตามที่เว็บไซต์
ต้องติดตาม เข้าเว็บไซต์อะไรครับ
thaimobilecenter.com
นี่ต้องเข้าทุกวันนะครับจะได้รู้กิจกรรมอย่างนี้เมื่อไหร่อีก
ครับ ใช่ครับ
จะมีของมาแจกดีๆเด่นๆอีกแล้วอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับต้องรอลุ้นกันต่อไป
ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท
Sony Ericsson
ครับผมที่ให้
มาณที่นี้ด้วยที่ให้สนับ่สนุนของรางวัลครับ
นี่ใช ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งหน้า
ได้ครับ
กับทีมงาน
thaimobilecenter.com ครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ